นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หาดใหญ่นะครับผม นี่ ดูครับหาดใหญ่ นี่พี่ก๊อฟนะครับ ทำออนไลน์อยู่นะครับ
ยอด ออนไลน์นะครับ ดังมากตอนนี้นะครับ เป็นช่องดังมากนะ ดังแบบทำตัวไม่ถูกนะ ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
อันนี้เราอยู่ที่สะพานอะไรนะ
สะพาน
ไม่ใช่สะพานลาสารสินนะครับ
ควนลัง
เราอยู่ที่ ควนลัง
นะ
อำเภอหาดใหญ่นะครับวันนี้
ที่มาควนลังนี่เป็นยังไงครับที่มา
ที่มาไม่รู้อยู่มันจะเป็นควนแล้วมันจะมีลัง
ใช่ใช่มันเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีบริษัทขนส่งมาอยู่แถวนี้นะ
ควน อ๋อ
ตั้งอยู่บนควน แล้วก็เต็มไปด้วยลังนะเขาเรียกควนลัง
ใช่เหรอ <laughs> โอเค นี่ที่แรกที่เราจะไปก็คือโรงงานเบเกอรี่หาดใหญ่
นะก็เป็น
เป็นโรงงานเบเกอรี่เป็นร้านกาแฟนะฮะ
เพราะอะไรถึงมีแรงบันดาลใจอยากไปที่นี่ครับ
ที่ทำไมถึงอยากไปที่นี่ใช่ไหม ก็คือเห็นมันสวยนะเห็นมันรีวิวสวยดี
อ๋อ
แล้วก็เห็นในเพจคนถูกใจเยอะดีก็ไปเลยนะ
ไอ อันนี้คือตรงหรือว่าเลี้ยว
อันนี้ตรงนะครับ
ตรงนะ ตอนนี้ก็
ไปเลี้ยวตรงเลี้ยวซ้ายตรงแยกคลองหวะ
ขึ้นพานนะครับขึ้นพาน
อันนี้แยกอะไรไม่รู้ แยกเซ็นทรัลคลองหวะใช่ไหม
แยกสนามบิน ตอนนี้นะครับก็ไปแล้วหนึ่งนะครับไปแล้วหนึ่งข้างหลัง
อันนี้แยกอะไรอ่ะ
อันนี้คือแยกสนามบิน นะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับ คนที่มาดูก่อนเนี่ยโชคดีเลยใช่ไหมเพราะว่า
เพราะว่าเป็นคลิปแรก
ใช่เป็นคลิปแรกแล้ว
ที่เป็นแนว vlog เขาเรียก vlog นะ video blogger
วีร็อกไม่ใช่ร็อกใช่ไหม
video blogger
อ๋อไม่
เป็นแนวไดอารี่กิจกรรมประจำวันแต่เป็นวิดีโอ ใช่ไหม
ใช่นะครับ ข้างหลังนี่เป็นไงนะครับตอนนี้ สลับ สลบไปแล้วหนึ่งนะ
มากับน้องก้าวนะครับ น้องก้าวสรุปไปแล้ว
ตอนนี้น้องก้าวก
ดูน้องก้าว
็
นี่น้องก้าว
ซิเมงเทคถึงไปแล้วนะครับใช่
น้องก้าว ตอนนี้ ดูบรรยากาศ ร้านอยู่นี่ครับข้างมหาวิทยาลัยมอเลยนะครับ ก็บอกว่าดึกนะดึก ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานเบเกอรี่หาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่อะไรนะ ข้างกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ นี่ได้แล้วโกโก้ใช่ไหม โกโก้ โกโก้เย็น นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับ กว้างใช้ได้นะ เป็น เขาเรียกว่าก็คือนั่งได้สบายอ่ะ ประมาณ 40-50 คนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับท้องฟ้าสดใสสวยงามนะครับ บรรยากาศอุ่นในร้าน คือสวยมากนะครับเอาบ่าวเก้า นี่ครับอยู่กับน้องก้าวนะครับน้องก้าวช่างภาพโปรดิวเซอร์ของเรา แล้วก็ช่างภาพมืออาชีพแล้วนะตอนนี้ไปถ่ายใครนะเมื่อวาน <laughs> ไปถ่ายสาวเมื่อวานสาวเลี้ยงชาเย็นนะโอ้โหตาค้างเลยครับ ไม่ได้ค้างเพราะว่าชาเย็นนะ
อ๋อนี่สวยนี่สวย
โอ้นี่ อันนี้เป็นอะไรลาเต้บ่าวเก้าสั่งนะครับชาเย็นเมื่อวานยังค้างเลย วันนี้ลาเต้อีก
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหน่อย
เอ้ยดูลาเต้
นี่นะครับ ไม่ธรรมดา
บัง โอ้โห สวยฮะสวยงาม ฮะพี่ก็เปิดบาวันก่อน วันนี้นะครับนี่ก็อยู่กันที่ร้านโรงงานเบเกอรี่หาดใหญ่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ประชุมนานาชาติมอใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ก๊อฟครับ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าร้านสโมนะครับนี่คือ
ร้านสโมเหรอ ที่ชื่อ
ผลิตภัณฑ์นะครับ วันนี้ของทางร้านนะ
สโมนะครับสโมโอเค
เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่ต้องเรียกว่าชิมแล้วนะตอนนี้ <laughs> กินไปเกือบจะหมดแล้ว
ร่อย
ร้อย ร้อย
วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมีการเดินทางไปเที่ยวกันต่อใช่ไหมครับ ไปไหนกันต่อครับเดี๋ยว
เรามีแผนว่าจะไปเที่ยวกันที่ตรงที่ว่าดอกทองอุไรนะครับแถวแถวคลองแงะนะครับอำเภอหาดใหญ่ ใช่ไหม
ใช่ครับแบบ
มันอยู่ตำบลสะเดาใช่ไหมเรียกตำบลสะเดาใช่ไหม ตรงนั้นสะเดานี่เป็นตำบลเป็นอำเภอนะ
อำเภอไหมครับ
อำเภอสะเดาน่าจะอำเภอสะเดานะครับ ก็คือตำบลคลองแงะนะครับ จังหวัดสงขลา
นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ ระหว่างทางนะ
ว่าวันว่างๆของเราเนาะพักผ่อนตะเวนเที่ยว
วันว่างๆชิลนะครับวันนี้ นะ
ชิลมาก ชิลมากเรียวๆ
ร้านไหนที่ดูเราอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะไปถ่ายนะ อยากจะไปท่องเที่ยวมาเข้าห้องข้างหลังเลยมา ก็ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ ตอนนี้เราไปทุกงานนะครับ ยกเว้นงานเดียวที่ไม่ได้ไป คืองานอป
งานอะไร งานขอชอ
อปคือ ออกปากนะครับ
ออกปากอาจจะยังไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร
หรือขอชอ
อ๋อหรือว่าขอชอ
ขอชอคือ
ขอช่วย
ขอช่วยนะครับ
ขอช่วย
คือ
ช่วยหรือว่างานฟรีนั่นเอง
นะ แต่จริงๆแล้วนะครับ มีงานนะครับ
เดี๋ยวขอช่วยได้นะครับแค่เลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวเราก็พอนะครับ
หาแค่ ขอช่วยได้ เลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวนะครับ มีข้าวมีน้ำแล้วนี้เราก็โอเคแล้ว
โอเคนะครับถือว่า
นะ
ได้ช่วยกันนะครับ
ตอนนี้เบื้องหลังของเรานะครับ ก็เยอะมากนะครับ อาจจะเห็นเรานั่งอยู่แบบนี้นะครับ แต่หลังกล้องนี่ประมาณ100 กว่าชีวิต
ร้อยกว่าชีวิตนะครับ
ทีมงานนะครับ
อะไร อะไรอะไรร้อยกว่าที่เฮบลา
คนมาร้าน <laughs>
คือข้างหลังเราปะข้างหลังนี่หลายสิบคนเหมือนกันนะคนมาร้าน
ต้องบอกบรรยากาศดีนะครับร้านนี้นะชิวๆกัน
ใช่ครับ โอเคตอนนี้เราก็จะไปอีกที่หนึ่งก็คือที่ คลองแงะเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ ก็คือเราจะไปถ่ายที่ดอกทองอุไร
ดอกทองกู้ไรนะครับ
ตำบลคลองแงะอำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
ข้าวหมกข้าวมันข้าวนักอาหารตามสั่งค่ะ
ได้ร้านนี้
ไปกันนะ
ไป โอเค ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่นะครับ บรรยากาศร้านตอนนี้ ก็เรียบหรูดีนะสะอาดสะอ้าน
ข้าวหมกครับผม
ได้ค่ะเป็นไก่ทอดหรือว่าต้มคะ
ไก่ อันนี้คือต้ม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น
ครับ
เอาข้าวมันไก่อะ
ทอดหรือว่าต้มคะ
เอาแบบเอา
ผสม
ผสมครับ
ได้ค่ะมันผสมนะคะ แล้วก็
ข้าวมัน
เอาผสมด้วยก็ได้ครับ
ข้าวมัน
ครับข้าวมัน
อ่ะเอา
ผสมเลย
หมกก็ผสมนะคะโอเคหมกผสม
ถึงสักทีนะครับจุดหมายที่สองของเรา
พบกับพวกเรายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
ก็คือ อยู่ที่อบต.เขามีเกียรติ ครับ เราจะเห็นได้ว่า ตรงข้างทางสองข้างทางนี้เต็มไปด้วย ดอกทองอุไร สีเหลืองอลาม สีเหลืองอลามนะครับ ไปสีเหลืองอลามโอเคเดี๋ยวเราไปต้อง เป็นไงสวยไหมครับ ก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปสำหรับสาวๆนะครับ สำหรับสายถ่ายรูปสายคาเฟ่อะไรแบบนี้ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆงามๆครับก็มาถ่ายกันได้นะครับที่ อะไรนะครับถนนวังปริงคลองแงะ อบต.เขามีเกียรตินะครับที่นี่เลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็เรียกว่าไปท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยวกันในจังหวัดสงขลากันนะ
ครับ
หลายที่กันแล้ว
ก็หลายที่นะครับวันนี้ตะเวนเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็มาอำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลา วันนี้ก็ถือว่า
ถือว่าคุ้มนะกับบรรยากาศดีๆนะครับ
คุ้มนะครับวันหยุดวันนี้
ก็สำหรับใครนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วก็อยากให้เรานะครับไปถ่ายทำไปรีวิวนะไปกินอาหารไปที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันนะ
แล้วก็บอกได้นะครับทัก
คอมเมนต์กันมา
inbox มาได้นะครับผม
และอย่าลืมนะครับฝากติดตามฝากกด Subscribe นะครับที่ช่อง
ครับ ช่องอะไรนะช่องเดี๋ยวลงช่องอะไรร่วมโปรเจกต์ก่อนนะครับแล้วก็ไปลงในเพจถ่ายเล่นๆด้วยนะครับ
นะครับอย่าลืม
สำหรับคลิปนี้
ใช่ครับฝากกันด้วยที่เพจ
อย่าลืมไปกดถูกใจเพจถ่ายเล่นๆนะครับ
ถ่ายเล่นๆนะครับ
ถ่ายเล่น
ก็ลากันด้วยนะครับบรรยากาศดีๆของถนนดอกทองอุไรถนนเฉลิมพระเกียรติที่แห่งนี้กันนะครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็
ว่าไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย